ฉันเห็นอนาคต เสียงกระซิบของมิวเซียมดังขึ้นในหัวของธนกร ขณะที่เขาถือกล่องของเก่าใบสุดท้ายขึ้นบ้าน วันนั้นเองที่ชีวิตอันแสนสงบของเขากับเมย์กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มิวเซียม แมวเปอร์เซียขนฟูสีขาวบริสุทธิ์ของพวกเขา แม้ภายนอกจะขี้อายและไม่กล้าแสดงออก แต่ภายในกลับมีความลับอันน่าทึ่ง เธอคือผู้มองเห็นอนาคต สามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้เพียงเล็กน้อย และใช่ เธอมีวิธีสื่อสารกับธนกร นั่นคือการกระซิบในความคิดของเขา ตั้งแต่วันที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่หลังนี้ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของกาลเวลาและของเก่าลึกลับ มิวเซียมก็เริ่มเห็นภาพหลอนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพของธนกรที่กำลังสะดุดขาตัวเองหกล้มหัวฟาดพื้น ภาพของเมย์ที่กำลังจะจับแก้วน้ำร้อนตกแตกกระจาย ภาพเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้นทำให้เธอต้องรีบส่งเสียงเตือนอยู่เสมอ แม้ธนกรจะคิดว่าเขาแค่หูแว่วไปเอง แต่เหตุการณ์เหล่านั้นก็เกิดขึ้นจริงราวกับถูกกำหนดไว้แล้ว วันหนึ่ง ขณะที่มิวเซียมกำลังสำรวจห้องใต้หลังคาที่เต็มไปด้วยฝุ่น เธอก็ได้เห็นภาพที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ภาพของบ้านหลังนี้ที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ และธนกรกับเมย์ติดอยู่ภายใน ภาพนั้นชัดเจนจนเธอสัมผัสได้ถึงความร้อนและความหวาดกลัว ลางบอกเหตุนั้นเชื่อมโยงกับตู้ไม้โบราณใบหนึ่ง ที่ธนกรเพิ่งนำมาจากร้านของเก่า ภาพของมิวเซียมที่พยายามข่วนประตูห้องใต้หลังคาครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อเตือนธนกร แต่เขากลับเข้าใจผิดคิดว่าเธออยากเล่นด้วย เขารู้สึกแปลกใจกับพฤติกรรมของมิวเซียมวันนี้เธอไม่เหมือนเดิมเลย เป็นอะไรไปนะมิวเซียม เขาถามพลางลูบหัวเธอเบาๆ อยากได้เหรอ มิวเซียมส่งเสียงร้องโหยหวน พยายามบอกเขา แต่ธนากรก็ได้แต่มองด้วยความสงสัย จนกระทั่งจู่ๆ เขาก็เห็นประกายไฟสีแดงเล็กๆ แลบออกมาจากช่องว่างใต้ตู้ไม้โบราณใบนั้น แล้วก็เห็นควันบางๆลอยออกมา ธนากรเบิกตากว้าง พลันนึกถึงเสียงกระซิบของมิวเซียม ไฟ ไฟ เขาคว้าถังน้ำมาดับไฟที่เริ่มลุกลามอย่างรวดเร็ว จากไฟฟ้าที่ลัดวงจรในตู้เก่า โชคดีที่เขาดับมันได้ทันเวลาก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นทะเลเพลิง เขาโผเข้ากอดมิวเซียมด้วยความโล่งอก เธอช่วยชีวิตเราไว้นะมิวเซียม เขาพึมพำด้วยเสียงสั่นเครือ มิวเซียมเพียงแค่กระพริบตาปริบๆในอ้อมกอดนั้น ราวกับจะบอกว่า นี่คือหน้าที่ของเธอ ผู้พิทักษ์ที่ไม่ใช่มนุษย์ ผู้ดูแลบ้านหลังนี้ในทุกๆย่างก้าวที่มองไม่เห็น